สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคของพวกเรานะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์
ครับ
นะคะ และ
อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์นะครับ
เชิญแนะนำตัวเองเลยค่ะ
จ้าอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ที่บางขุนนนท์นะครับ สอนเวลา 10 โมงจนถึงเที่ยง ของวันอาทิตย์นะครับ ในวิชาเรื่องของเลข 7 ตัว 9 ฐาน
ค่ะ
ครับ แล้วก็วันพฤหัส ที่ ชมรมโหราโพธิญาณเพชรเกษม
ค่ะ
77 นะครับ
จ้า
สอน 10 โมงจนถึงเที่ยง ช่วง 10 โมงจนถึงเที่ยง นะครับ จะช่วงอีกแล้ว
ต้องพาลินหุ้ยมาด้วย
<laughs> ครับ แล้วก็ ในวิชา 7 ตัว 9 ฐานเหมือนกันครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ต่ายนะครับ ก็เรียนเชิญอาจารย์แนะนำตัวครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎา ซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้า สอนเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสค่ะนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะ สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ครับ
สอนอยู่ประจำวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะ เป็นยิปซีถอดรหัสเหมือนกัน
จ้ะ อืม
เสน่ห์ของวิชายิปซีถอดรหัสนะคะเป็นการเอาวันเดือนปีเกิดนะคะ
ครับ
มาบวกลบคูณหารออกมาเป็นรหัส
ครับ
แล้วล็อกชะตาชีวิตของเราเลยว่าชีวิตของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
จ้ะ
ช่วงเวลานี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วันปีนี้เป็นอย่างนี้ ปีนั้นเป็นอย่างนั้น ปีนั้นเป็นอย่างนี้ โอ้อย่างได้อย่างชัดเจนเลย
ครับ
และถ้ายิ่งเราเอาวิชายิปซีถอดรหัสไปแมทชิ่งเข้ากับวิชา7ตัว9ฐานนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าแม่นมากๆเลยแม่นแบบ
อือฮึ ครับ จับวาง
ไม่รู้จับวางเลย บอกไม่ได้เลยว่าจะพูดยังไง พูดได้คำเดียวโคตรแม่น
ครับ
นะคะ ลูกศิษย์หลายคน ก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะตกกระใจ
ครับ
สะดุ้งเอ๊ะ
อืม
วิชาเนี้ย อาจารย์เนี่ยไปสิงอยู่ในบ้านอาจารย์ของหนูได้ยังไงอาจารย์
ครับรู้ได้ยังไง
ไปอยู่บ้านหนูมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งบอกได้ว่าแม่นจริงๆนะคะ
ครับ
ลองพิสูจน์ศาสตร์นี้ดูนะคะ
จ้ะ
ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะแล้วก็หลังพฤษภาไปแล้วหลังเมษาไปแล้วคอร์สของเดือนพฤษภาคมนะคะ
จ้ะ
เราจะเปิดคอร์สเกี่ยวกับ การขั้นพยากรณ์
ครับ
นะคะ
อือฮึ
ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณอยากจะเรียนขั้นพื้นฐานก็ไปเรียนที่อาสมเจษฎา
ครับ
แต่ถ้าอยากจะเรียนขั้นพยากรณ์ก็มาเรียนที่นานาชาติ
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะเด็กเก่าเด็กนักเรียนเก่าๆ แนะนำว่าให้มาสมัครลงคอร์สได้เลยนะคะประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ อือฮึ
บอกได้เลยว่าเด็ดสเลติจริงๆนะคะ บ่งบอกถึงดวงของคนเป็นทอมเบนดี้ ดวงชะตาของคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดวงทำไมสามีถึงนอกใจเนาะ
ครับอืม
ปัจจัยทำไมถึงชีวิตเกิดมาแล้วล้มละลาย
ครับ
นะ ดวงประเภทไหนที่เกิดดวงทำไมถึงไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะบ่งบอกในดวงชะตาของเราได้เลยเนาะประมาณนี้
จ้ะดวงทำดวงยังไงมันโคตรรวย
ดวงอย่างไรที่ทำให้โคตรรวยเลย
อ่า ครับ
อย่างนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ศาสตร์นี้กันนะคะประมาณนี้ค่ะ
อืม จ้ะ อ่าฮะ ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ชมรมโหราโพธิญาณนะคะตอนนี้อาจารย์เปิดคอร์สเกี่ยวกับวิชา ดาว อักษรรูนแต่ดาวนำโชคเนี่ยตอนนี้หยุดไปละ
จ้ะ ครับ
นะคะเพราะสอนจบแล้วแต่ว่า
จบไปแล้ว
มีนักเรียนหลายคนเลยอยากจะขอเรียนนะคะก็เข้ามาในคอร์สของการหา
ครับ
เลขดาวดับ
ครับ
นะคะ
อือฮึ
ว่าดาวดับดับอย่างไรนะคะที่อาจารย์จะออกเลขออกมาอยู่เสมอๆประมาณนั้นนะคะแล้วก็หาดาวเด่นออกมา1ตัวนะคะซึ่งจะทำให้คุณสามารถที่จะกำหนด
จ้ะ ครับอือฮึ
guideline เลยว่า
ครับ
ในดวงของวันนั้นเนี่ยดวงไหนดับตัวไหนเด่นนะคะแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคได้นั่นเป็นอย่างนั้นเลยค่าเรียนแสนจะถูกจริงๆค่ะค่าเรียนเพียงแค่
อือฮึ จ้ะอือฮึ ครับ
1,900 บาทค่ะ
อือฮึ
นะ
ครับ
สนใจก็สมัครเรียนฝากสมัครจองซะนะคะเพราะว่าอาจจะเต็มเอาง่ายๆ
จ้ะอือฮึ
ประมาณนั้นเลยนะคะ
เพราะอาจารย์ไม่สอนซ้ำ
ก็สอนไปนู่นที
<laughs> วนๆไปวนมา
วันนี้สอนในนั่นวันนั้นสอนในนี่
ครับ
สลับไปสลับมาเนาะเพราะเรามีให้สอนค่ะ
อ่า จ้ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆ
นะครับอือฮึ
เนาะอยากเรียนก็สมัครเข้ามาค่ะ
ครับ
นะก็บอกได้เลยว่าเด่นจริงๆเนาะ
อ่า
ค่ะแล้วก็ บอกข่าวบุญ
ข่าวบุญ
บอกบุญก่อนเนาะนะคะก็คือตอนนี้อาจารย์กำลัง
จ้ะ
หาปัจจัยนะคะร่วมไปสร้าง วัดระฆัง
จ้ะ
สร้างโบสถ์ไม่ใช่ขอโทษค่ะ
โบสถ์เสร็จแล้ว
สร้างยังไม่เสร็จกำลังทำอยู่ตอนนี้มุงหลังคา
ค่ะยังไม่เสร็จอ่า
ก็คือสร้างเอาระฆังเนี่ยค่ะไปไว้บนโบสถ์อีกทีหนึ่ง
จ้ะ
นะคะซึ่งระฆังหมายถึงชื่อเสียงนะคะ
ครับ
ดังนั้นคนที่มักจะถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาหรือถูกกระทำย่ำยีด้วยชื่อเสียงทำให้เรา อึดอัดทุกข์ใจ
ครับ
สิ่งที่เราไม่ทำถูกป้ายสีซะอย่างนั้น
อือฮึครับ
นะคะก็ลองมาทำดาวอาทิตย์กันจะได้โดดเด่นกันเนาะนะคะสิ่งใดที่ไม่ดีมันจะก็ได้กระเด้งกลับไปหาคนที่ทำกับเราดีไหม
ครับ อืม อ่า
ไม่ดีจองเวร
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> จ้ะ
<laughs> เนาะประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดใครที่ดวงดาวดีเด่นอยู่แล้ว
ครับ
นะคะมีชื่อเสียงโดดเด่นอยู่แล้วก็ยิ่งทำยิ่งดังขึ้นมากขึ้น
ก็ส่งเสริมขึ้น
ส่งเสริมดวงชะตาให้เด่นดังขึ้นประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ จ้ะ อ่าฮะ
นะแล้วก็อีกบุญหนึ่งคือการหล่อ ปู่ฤาษี108 นะคะ
108 องค์
ใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะท่านอยากจะร่วมบุญองค์นั้นองค์นี้โดยที่ค่าปัจจัยรูปหนึ่งองค์หนึ่งอะค่ะ
ครับ ครับ
นะคะก็อยู่ที่ 9,000 กว่าบาทตีเลขกลมๆก็คือ
ครับ
10,000 บาทละกันองค์ละ 10,000 บาทนะคะใครอยากร่วมบุญ
อือฮึ จ้ะ มีสลักชื่อด้วยไหม
มีค่ะ
ชื่อคนบริจาคอ๋อมีด้วยครับ
ใช่ถูกต้องแต่ทีนี้อาจารย์จององค์หนึ่งก็คือปู่ฤาษีนารอดเพราะว่าเป็นบรมครูด้านโหราศาสตร์นะคะอาจารย์ก็จองปู่ฤาษีนารอดไป1องค์แล้วก็ปู่ฤาษี
ครับ จ้ะ ครับ
ชีวกะโกมารภัจเรื่องของสุขภาพ
จ้ะ จ้ะหมอยา
เนาะหมอยา
ครับ
ค่ะแล้วก็ที่อาจารย์จำได้ก็คือปู่ฤาษี หน้าวัวตาไฟ
อ่า
ที่เห็นไปแล้วนะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าท่านจะเอาปู่ฤาษีอื่นก็เข้ามาได้
ก็โทรมาปรึกษา
แต่ ใช่แต่บางท่านบอกว่าปัจจัยไม่พอเรามีสลักชื่อให้ด้วยนะคะสลักชื่อให้ด้วยว่าอันนี้เราเป็นผู้สร้าง
ว่า ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าบางท่านบอกว่าไม่สะดวกโอ้โหเงินต้อง10,000
ครับ
ก็แล้วแต่กำลังค่ะแล้วก็ไปร่วมกันทำอย่างอื่น
จ้ะ
เนาะประมาณนี้
หรือไม่ก็บอกต่อแล้วก็รวบรวมปัจจัยบอกเพื่อนฝูงแล้วก็รวบรวมปัจจัยกันมา
ได้ได้
เป็นก็ยกให้เขาเป็นประธานเลยเป็นสะพานบุญ
ได้ ได้เลยค่ะ
นะครับ อันนั้นก็ถือว่าเราก็เป็นสะพานให้ด้วย
แล้วก็เป็นสะพานบุญ
นะครับเพราะว่าก็ถือว่าได้บุญ
เราเริ่มพูดเยอะละเรามา
ไม่ยังมีอีกงานหนึ่ง
งานอะไรคะ
ที่ฉลองอ่ะฉลองโบสถ์ที่นี่เหมือนกัน
อ๋อ ที่
วัด
วัดถ้ำพระธรรมาส
ไม่ใช่วัดคลองคูนี่แหละ
วัดไหนคะ อ๋อวัดของครูอ๋อโอเคค่ะเจดีย์ที่เราไปร่วมกันสร้างอะค่ะ
วันอาทิตย์กลางเดือนเนี่ย ครับตอนนี้สำเร็จแล้ว
ตอนนี้จะเสร็จแล้วสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะท่านใดสนใจก็ไปร่วมงาน
ครับ
ฉลองเจดีย์กันนะคะที่วัดคลองคูวันที่14 15
จ้าฉลองเจดีย์กันวันที่ 14กับ15 เสาร์อาทิตย์ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับใครที่ว่างก็เชิญหรือละแวกใกล้เคียงก็เชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะทางวัดเขาจัดใหญ่
โอ้
นะครับ
ค่ะ
รู้สึกจะมีลิเกอีกแล้วว่าไม่รู้ <laughs> ครับโอเคครับ
ว่าไปเนาะ เรามาพยากรณ์ในเรื่องวันนี้เรามาพูดถึงราศีไหนจะจับเงินล้านไปกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ
ครับ จ้ะ
เราก็มาว่าในเรื่องของราศีเมษนะคะอาจารย์ได้ไพ่
ครับ
Empress ซึ่งหมายความว่า
จ้ะ
ช่วงนี้เจ้าชะตาเป็นคนที่อาจจะออกอ้วนนิดนึงนะ
จ้ะ
รู้สึกจะกินอิ่มหนำสำราญไปนิดนึงสมบูรณ์นะคะ
สมบูรณ์เลย ครับ
เจ้าชะตามีความพรั่งพร้อมดูมีคนเป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองแต่เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของการงานเขาบอกว่ามีโอกาสของการที่จะบุกเบิกหรือทำอาชีพอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ช่วงนี้แนะนำว่าอย่าลงทุนเยอะนะคะเพราะเศรษฐกิจมันไม่แน่นอนนะคะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมมีค่ะลองไปเสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะคะรูปร่างท้วมๆนะคะได้เลยค่ะ
จ้ะเพราะว่า ครับ ครับ จ้ะ
กับหมายเลข57ค่ะ
ครับ
นะคะต่อไปค่ะราศี
พฤษภนะครับพฤษภ
ค่ะ
อาจารย์ได้ไพ่เดอะมูนนะครับแสดงว่าคนราศีพฤษภช่วงนี้จะมีเรื่องของ
อือฮึ เรื่องเครียด
เครียดแล้วก็วิตกกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็แล้วแต่
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็พยายามใ
วิจารณญาณ
ช้สตินะครับในการไต่ตองไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานช่วงนี้ก็หายากนะครับ
อืม อืม ใช่ แล้วก็กำลังจะถูกปลดออกหลายๆอย่างเลย
เศรษฐกิจก็ไม่ดี ใช่เพราะว่ามันมีปัญหามาตลอดโดยเฉพาะ
นะคะ
งานพวกเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวโดนเป็นอันดับแรกเลย
ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องระวังเพราะมันจะมาเป็นทอดๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ ไม่ต้องไปเครียดเดี๋ยวถึงเวลาทุกอย่างตาม พุทธองค์
อือฮึ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ค่ะ
ขอกำลังใจเราอย่างเดียวนะครับเอาเลขปลอบใจไปแล้วกันนะครับ43ครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะราศีเมถุนนะคะเป็นได้ไพ่ของคำว่า
ครับ
The Sun นะคะท่านที่กำลังคิดจะออกรถบอกได้เลยค่ะมีโอกาสอย่างมากมายนะคะมีโอกาสของการคิดจะริเริ่มหรือทำอะไรใหม่ๆได้ไหมจากประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่แนะนำคือทำงานอะไรก็ตามที่เป็นจ็อบๆแล้วถือว่าดี
ครับ อือฮึ ครับ ครับอือฮึ
นะคะ ในเรื่องของ นิสัยใจคอของคนเกิดเมถุนนะคะมักจะเป็นคนที่ร่าเริงนะคะนิสัยคล้ายๆเด็กนะคะ
ครับ จ้ะ
ร่าเริงสดใสปิ๊งปังเนาะประมาณนั้นนะคะ
ครับ
และที่แน่ๆกำลังมีโปรเจกต์หรือโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ
ครับ
ชัยชนะมาอยู่ข้างหน้าคุณแล้วค่ะไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องรอคอยลุยเลยค่ะนะคะ
ครับ จ้ะอือฮึ
สำหรับเรื่องของโชคลาภก็คงบอกได้เลยว่าโชคลาภก็โดดเด่นสำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุนด้วยเหมือนกัน
ครับ
เลขที่ให้คือ87ค่ะเผื่อเป็นแนวทางในการเลือกเล่นนะคะต่อไปค่ะราศีกรกฎ
ครับผม จ้ะ ครับกรกฎนะครับได้ไพ่ Wheel of Fortune นะครับไพ่ใบนี้ก็บอกแล้วว่าเคลื่อนไหวนะครับล้อหมุน
ค่ะ ค่ะ จึงได้ตังค์ <laughs> ค่ะ
จึงได้ตังค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าเรื่องโชคลาภไม่ว่าเรื่องของความรักก็ต้องหมุนไปด้วยเพราะต้องไปหาถ้าไม่หานี่เขาไม่ยอม
ค่ะ อยู่กับที่เงินไม่มา
อยู่ที่เงินไม่มาโชคลาภก็ไม่มานะครับต้องออกไปเสี่ยงเวลาเสี่ยงโชคก็ออกไปเสี่ยงโชค
ค่ะ ค่ะ ต่างจังหวัดเหมือนพวกเรา
นะครับ ต่างจังหวัดนะครับเพราะกรุงเทพนี่หาถูกน้อยมาก นะครับอาจารย์ชอบวิ่งไปต่างจังหวัดเพราะอย่างน้อยที่สุดนะ
<laughs> ค่ะ เอาไม่ได้ขับรถเหรอคะ
ลงแล้วก็วิ่ง
<laughs> ไปไม่ถูก
แหม เล่นเราอย่างนี้อีกแล้วนะ เป็นราศีกรกฎนะครับอาจารย์ให้เลข23ครับจ้ะ
นะจ้ะแล้วเลขส่วนใหญ่ให้ไปดูเกี่ยวกับเลขรถเลขบ้านเอานะคะจะให้โชค
เบอร์รถเบอร์บ้านนะครับ
เนาะส่วนของอาจารย์ต่ายราศีสิงห์ค่ะเหมาะกับราศีสิงห์มากเลย
จ้ะ
Justice นะคะซึ่งบอกว่า
จ้ะ
Justice เนี่ยเจ้าชะตาเป็นคนที่มีความยุติธรรมที่ตรงนะคะใจร้อนนะคะไม่ชอบการ
ตรงไปตรงมา
ถูกข่มขู่ข่มเหง
ครับ
รักเกียรติรักศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้งเลยนะคะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องการงานทำงานที่เกี่ยวกับงานราชการถือว่าโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับศาลยุติธรรมยิ่งดีใหญ่เลยหรือทำงานที่อยู่ใกล้กับสถานที่ราชการได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะในเรื่องของความรักอาจจะเขาเรียกว่าช่างเลือกนิดนึงก็ได้นะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภบอกได้เลยค่ะไม่ต้องเลือกเอาไปเลย14ค่ะ
จ้ะ ครับ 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 นี่
นี่ต่อไปเลยค่ะ
<laughs> ครับราศีกันนะครับ
ค่ะ
ราศีกันได้ The Hangman นะครับไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่
ค่ะ
ยืดเยื้อนิดนึงนะครับต้องรอคอย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเครียดด้วยในเรื่องของภาระต่างๆเพราะฉะนั้นให้ประหยัดนะครับรัดเข็มขัดและทุกอย่างก็จะผ่านไปนะครับอาจารย์ให้เลขนำโชคช่วงนี้อาจจะเรื่องปวดเรื่องเท้าเรื่องช่วงตั้งแต่เท้าไปถึง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ปลายเท้านะฮะ
กระดูกกล้ามเนื้อและไขข้อ
ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ระวังปัญหาเรื่องของหนี้สินที่จะตามมาด้วยนะคะเพราะมันเป็นหนี้สินระยะยาว
จ้ะ ก็ จ้ะ
ใช้จ่ายเงินหรือจะทำอะไรต้องใช้สติรอบคอบกับการจับจ่ายค่ะ
ประหยัดประหยัด จ้ะเอาราศีเอาเลขปลอบใจไปแล้วกันนะครับ83ครับสำหรับราศีกัน
ค่ะ ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะราศีตุลค่ะเขาบอกว่ามีไว้ให้ตุล
ครับ อ่าครับ
นะคะเขาบอกคนราศีตุลกำลังเป็นเดอะสตาร์หมายความว่าจะได้พบดวงดาวจะพบความสว่างไสวกับชีวิตนะคะทำงานอย่าทำอาชีพเดียวทำหลายๆอาชีพแล้วจะดี
อืม ครับ
นะคะในเรื่องของความคิดความอ่านเป็นคนที่มองโลกมุมกว้าง
ครับ
นะคะแล้วก็ใจดีไหมเป็นคนใจดีและเปิดเผยนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องการงานทำหลายๆอาชีพแล้วดีนะคะนะแล้วก็โอกาสมาถึงมือแล้วโอกาสเข้ามาแล้วรีบจับจ่ายใช้สอยรีบจัดการ
ครับ
กับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตให้อย่างดีและอย่างรอบคอบนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่าจับปลาสองมือแสดงว่ามีหลายๆคนเข้ามาไต่ตองให้ดีๆเลือกให้ที่ถูกปรึกษาถ้าเกิดเลือกไม่ถูกปรึกษาอาจารย์เตี๋ยวหรืออาจารย์ต่ายได้เลยค่ะนะคะ
ครับ จ้ะโอเคครับ
เรื่องของโชคลาภไม่ต้องปรึกษาใครแทงไปเลยค่ะ82ค่ะ
82ครับ
จ้ะต่อไปค่ะ
ราศี
พฤศจิ
พฤศจิกนะครับได้ไพ่ The Death
จะพฤษภอีกแล้ว
พฤศจิกครับได้ไพ่ The Death นะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงความวิตกกังวลเหมือนกันนะครับทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะครับอาจจะมีการเรื่องของการสูญเสียนะครับไม่ว่าเรื่องของงานนะครับก็คิดดีๆก่อนที่จะออกหรือยังไงนะครับหรืออาจจะได้มรดกก็ได้นะครับไพ่ใบนี้มันก็บ่งบอกว่ามรดกเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
นะครับได้จากการสูญเสีย
หรือเลขเก่ากลับมา
เลขเก่าจะกลับมาก็ได้นะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความรักก็ให้ระวังนิดนึงนะครับมีอะไรก็คุยกันเพราะว่ามันหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องปัญหากันนิดหน่อยแต่ทุกอย่างก็ต้องผ่านได้นะครับเอาเลขปลอบใจไปเลยนะครับ79ครับ
ค่ะ ค่ะเลขรถอาจารย์เตี๋ยวอีกแล้วเพราะนี่คือเลขรถค่ะรถอาจารย์เตี๋ยว79ค่ะ
จ้ะ ครับ 7997
<laughs> เลขบ้านเลขรถเนาะส่วนต่อไปนะคะราศีธนูได้ไพ่ High Priestess ก็บอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนขี้น้อยใจ
ครับ จ้ะ
เนาะเหมือนกับมีโลกส่วนตัวสูงได้ไหมก็ได้เหมือนเราพูดอะไรแล้วเหมือนกับเขาไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าที่ควรนะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนช่วงนี้อาจจะเข้าวัดเข้าวามากขึ้นธรรมะธรรมโมมากขึ้นศีลทานภาวนาสวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ อาจจะสวดมนต์ ครับ อือฮึ
กุศลเหล่านี้จะนำพาให้คุณพ้นชะตากรรมค่ะ
จ้ะ
นะหรือพ้น ทุกข์วิตกที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเอง
ครับ
นะคะถ้าถามถึงเรื่องงานนะคะอาจจะเป็นงานที่เป็นสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาหมอดูได้ไหมถือว่าสุดยอดเลยค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
นะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังดีเท่าที่ควรเป็นไพ่แห่งการที่ ถูกเอาเปรียบนะคะถูกหลายๆอย่างเลยนะคะไม่แย่งเขาเขาก็แย่งของเราทำให้ชะตาชีวิตอาจจะอยู่ในช่วงของความรักที่
ครับ
ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้นะคะเหมือนคนน้ำท่วมปากนั่นเองนะคะแต่เราบอกว่าน้ำท่วมปากยังไงก็ตามเราไม่เคย
จ้ะ อือฮึ อือฮึครับ
ความรวยไม่เคยท่วมใจเรานี่นะคะเราก็เลยต้องจัดไปค่ะเลข53สำหรับเอาไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและดีที่สุดค่ะต่อไปค่ะราศีมังกร
จ้า ครับ ครับ ราศีมังกรนะครับได้ไพ่ The Chariot นะ Chariot นะครับ
ค่ะ
ไพ่ใบนี้ก็ ต้องลุยนะครับเป็นเรื่องงานก็ต้องออกอดทนแล้วก็ต้องลุยนะครับอยู่เฉยๆก็ไม่ได้คุณต้องไปฝ่าฟันมาเพื่อที่จะในเรื่องของการงานนะครับ
อดทน
โดยเฉพาะเรื่องงานนะครับถามว่าสำเร็จไหมไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสำเร็จ
ค่ะ
เมื่อคุณออกไปแล้วฝ่าฟันมันนะครับ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของความรักมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะครับเพราะไพ่ใบนี้เรื่องความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับหรือไม่เข้าใจกันก็ปรับจูนให้เข้าใจกันนะครับเรื่องการเงินไพ่ใบนี้ก็บอกแล้วว่าเราต้องออกไปเพื่อหางานทำนะครับช่วงนี้ราศีมังกรเหนื่อยนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าเลขปลอบใจคือ73นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะต่อไปค่ะราศีกุมนะคะราศีกุมได้ไพ่ เฮียโรแพนหมายถึงว่าเจ้าชะตาเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านเขานะคะชีวิตเกิดมาทำเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดจริงไหมคะ
ครับ อือฮึ ครับ จ้ะ
ถ้าจริงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
ผม
นี่นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิแล้วเป็นคนเหมือนคนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นด้วย
จ้ะ ครับอือฮึ
นะคะ ดังนั้นปล่อยวางสถานเดียวเลยค่ะนะเพราะคุณเป็นคนใจเป็นพระเนาะ
จ้ะ อ่า
ดังนั้นคุณก็เป็นใจของคนพูดเป็นผู้ให้นั่นเองเนาะประมาณนั้นค่ะ
อ่าจ้ะ ครับ
แต่ถ้าถามถึงเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะเป็นงานช่วยเหลือชาวบ้านเขานะคะงานดีไหมงานดีงานโดดเด่นเป็นที่ปรึกษาได้ไหมได้
จ้ะ ครับ
จะได้รับการเชื่อใจจากคนและรอบข้างเราว่าเราเป็นสุดยอดนะคะของคนที่เก่งนะ
อ่ะ ครับ จ้ะ
ถ้าถามถึงเรื่องของความรักอาจจะช่างเลือกนิดนึงนะคะเลือกให้ดีเลือกให้ถูกแล้วสิ่งนั้นจะเป็นของคุณค่ะ
จ้ะ ครับ
สำหรับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะอาจารย์ก็บอกว่าคนที่ได้ไพ่
ครับ
Hierophant หรือไพ่ของ High Priestess ก็ดี
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากแนะนำก็คือหมั่นพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมให้มากๆนะคะและโชคชะตาสิ่งดีๆจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะกับหมายเลข85ค่ะต่อไปเลยค่ะ
ครับ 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 ครับราศีสุดท้ายนะครับเป็นราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
น่าจะต่อสัมพันธ์กับราศี <laughs> กุมเลยเพราะว่าอันนี้เป็นไพ่เวรกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็หมาย
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ทำดี ครับช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญบ่อยสำหรับราศีมีนนะครับมันทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆนะครับแล้วโชคชะตาก็จะช่วยเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะกลัวบาปกลัวกรรม
ทุกอย่างเลยมันทำบุญสร้างความดีเยอะๆนะครับแล้วก็วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รับรองเลยว่ายังไงราศีมีน
มันบอกว่าเป็นช่วงแห่งการปลดปล่อยแล้วทุกข์ที่เราทั้งหลายที่เราแบกภาระมาตอนนี้มันกำลังเริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นครับ
นะคะจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆแต่อย่าเพิ่งละทิ้งในเรื่องของกุศล
ใช่ทำดีต่อไปนะครับทำดีไม่มีใครเห็นไม่เป็นไรเทวดาข้างบนนี้ครับเห็นนะครับแล้ว
หรือไม่พวกเราก็เห็น
หรือบริจาคเลือดเป็นกาชาดก็ได้เหมือนอาจารย์ทำนะครับ
ค่ะ เนาะ 58
ครับ ครั้งที่58แล้วโอ้ยตรงกับ
ค่ะเอ๊ะเหมือนจะย้ำอะไรนักหนาเนาะ
ไม่เหมือนราศี กลุ่มเลย 85จ้ะแต่เลขตัว85หรือตัว58นั่นน่ะ
ราศีกุม 85 ค่ะ
มันมีอีกทีที่ของอากงอ่ะ
ค่ะ
ตัวนั้น57ยังไม่ออกนะครับก็ตามนิดนึง
57 ค่ะก็อยู่ในราศีเมษไง57
ต้องตามอยู่ในราศีเมษจริงๆเนาะ
ค่ะ ลองดูค่ะเพราะว่างวดนี้อาจารย์ว่า5เด่น5 เด่น
จ้ะ 5เด่นเอาไปเลยครับ
5กับ7เด่นมาก
โอเคเอาไปเลยครับ25สำหรับราศีมีนนะครับจ้ะ
จ้ะ โอเค
ก็จบทั้ง12ราศี
ราศี
แต่ไพ่สรุปคือ
เนาะค่ะ
Temperance
ค่ะ Temperance
นะครับ ก็คือทุกอย่างต้อง เอาใจวัดชั่งตวงให้มัน ให้คิดให้ดีแล้วกันก่อนที่จะตัดสินใจว่าอะไร
ไต่ตองตึกตองให้แน่นอนนะคะทุกอย่างจะไปได้ด้วยดีแต่ต้องใช้
ครับ
การตึกตองไต่ตองอย่างรอบคอบที่สุดสติให้มากที่สุด
ใช้สติ หาเหมือนกับว่าถูกกี่เปอร์เซ็นต์ เสียกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ช่างตวงไว้ให้ดีๆแล้วกัน
นะครับ ประมาณนี้
จ้ะ
นะครับ แล้วจากนี้ไปอาจารย์ต่ายมีอะไร
ค่ะ
แนะนำครับ
ก็บางท่านบอกว่าโอ้โหอาจารย์เลขมันเยอะอ่ะไม่เข้าใจไม่อะไรเลยทำไงดีเข้า
ครับ ต้องทำ
VP เลยค่ะ
จ้ะ
นะคะเพียงแค่คุณบูชาหิน3เส้นนะคะอาจจะเป็น
โอเค ครับ
กำไลหยกเขียวนะคะ1เส้น
ครับ
กำไลหยกขาว1เส้นนะคะหรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ
ครับ
ไหมเศรษฐีนะคะซึ่งตอนนี้โด่งดังมากๆไหมเศรษฐีเนี่ยสวดไปสวดมาเลขขึ้นบนไหมเลยบางคนก็รวยเพราะจากเลขตรงนี้หลายท่านแล้วไม่ว่าจะเป็นป้าภัยก็ดี
ครับ โอ้โห ครับ อือฮึ จ้ะ
นะคะ พี่นิสากรนี่ก็ใช่นะคะ
อ่าฮะครับ
ประมาณนั้นนะ
อือฮึ
ก็บูชาหรืออาจจะเป็น หยกน้ำผึ้งนี่
จ้ะ
นะคะก็จะมีปีเสียตัวผู้ตัวเมีย
อือฮึ
ปีเสียตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
นะคะ มาตัวผู้หมายถึงเดชอำนาจบารมีตัวเมียหมายถึงโชคลาภวาสนาและเงินทอง
ครับ อ่าฮะ
บางท่านบอกว่าหรืออาจจะเป็นนี่เลยค่ะตะกรุดพระพิฆเนศนะคะท่านใดบูชาท่านก็เอาไปเนาะหรือว่าตะกรุด
จ้ะ อ่าฮะ เทพแห่งความสำเร็จ
ค่ะตะกรุดยกฐานะนะคะ
ครับ
ด้านข้างก็จะเป็น หินยูนาไคหรือหินถูกหวย
เห็นถูกหวยครับ
บางท่านบอกว่าไม่เอาอยากได้เป็นไหมเศรษฐีก็ได้ค่ะ
จ้ะ
นะหรือจะเป็นปีเสียเปลี่ยนสีก็ได้เนาะ
จัดไป ครับ
บางท่านบอกว่าอยากจะได้เป็นสร้อยคอดีกว่าก็อันนี้เลยค่ะสร้อยคอหยกขาวนะคะสร้อยคอหยกเขียวนะคะเลือกเอาเลยค่ะ3 อย่างหรืออันบางท่านบอกว่าอยากได้เป็นรูปประคำมากกว่าเพราะเอาไว้สวดมนต์ก็สามารถ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ จ้ะ
อันนี้ได้
อือฮึ
นี่นะคะโดยมี
อ่า สวดบทไหนก็ได้
ได้ค่ะจะเป็นอิติปิโส108นะคะหรือกระถางเงินล้าน108ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีน้ำเต้าดูดซับนะคะ หยกขาวซึ่งเอาไว้ดูดโชคลาภดูดเงินดูดทองก็จะมีโชคลาภเกิดขึ้น
จ้ะ อือฮึ ครับ
เนาะประมาณนั้น บางท่านบอกว่าอยากได้ตั้งโต๊ะดีกว่า ถ้าบูชาอันชุดนี้นะคะ
จ้ะ
ก็จะได้ 30 งวดเลยนะคะเป็นเต่ามังกรเนื้อหยกน้ำผึ้งนะคะ
จ้ะ
หรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ
ครับ
น้ำเต้าดูดซับซึ่งตอนนี้เหลืออยู่น้อยมากนะคะ เหลือ 5 ชิ้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ
จ้ะ ครับ
ซึ่งสลักคำว่าฮกลกซิ่วนะ
อือฮึ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เนื้อหินเป็นเนื้อหินออกซิเดียนนะคะ ไว้แก้กุญไสยมนต์ดำสิ่งอัปมงคลทั้งหลายดูดโชคลาภจุ๊บจุ๊บจุ๊บเข้ามาเลยค่ะนะคะ
ครับ จ้ะ
แล้วก็หรืออาจจะเป็นนี่เลยค่ะ ปีเสีย
นี่ครับ
เนื้อหยกเขียว
ครับอือฮึ
นะคะ เป็นเนื้อหยกโบราณนะคะ ตัวผู้หมายถึงเดชอำนาจและบารมี ตัวเมียหมายถึงโชคลาภวาสนาเงินทอง
ครับ
ตั้งคู่กันเป็นเด่น ส่งเสริมในเรื่องของ บารมีศักดิ์ศรีของเรานั่นเองนะคะ
จ้ะ อ่าฮะ
แล้วก็ให้ความเฮงมาโดยตลอดเลยเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่กับอาจารย์ต่ายตันต่ายเฮงตลอดเลยค่ะนะคะประมาณนี้เนาะ
ครับ อือฮึครับ จ้ะ แล้วเบอร์ติดต่ออาจารย์ไป
ก็สามารถบางท่านบอกว่าเข้าไลน์ไม่ได้ก็โทรหาอาจารย์ต่ายดีกว่าป้าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เอา
<laughs> นะคะ
เอาเลยครับ ผิดพลาดทางเทคนิค
นะ ค่ะก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยนะคะ
ครับ
0909282626 นะคะ แล้วก็ ID Line 635915 ค่ะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะดูดวง จะ บูชาหิน จะเข้า VIP จะเรียน จะอะไรก็ตาม หรือจะร่วมทำบุญด้วยก็ติดต่อที่เบอร์นี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ID นี้ ถ้าเข้า ID ไม่ได้ก็โทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะ
ครับ
เพราะหลายท่านเลยบอกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้
จ้ะ
ติดต่อไม่ได้เลย
ครับ
<laughs> นะคะ ก็โทรเข้ามาลองดูค่ะคิดว่าน่าจะติดเนาะ
ครับ จ้ะ
จ้ะ แล้วก็หรือจะติดต่อกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะที่หมายเลข
ส่วน ครับ ของอาจารย์นะครับที่หมายเลข 0885852426 นะครับ
ค่ะ
ID Line ก็ W ตัวเล็กตามด้วย 9764 นะครับหรือจะติดตาม
ค่ะ
Facebook ของอาจารย์ก็ได้นะครับเป็นเพจนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์เต็มๆเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของอาจารย์กับของอาจารย์ต่ายอาจารย์ต่ายก็หมอดูตาทิพย์
ค่ะ
นะครับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เต็มๆเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็จะรู้
ตอนนี้รู้สึกไลน์เฟซบุ๊กอันนี้เต็มแล้ว
อ๋อครับ
ค่ะต้องไปเข้าเฟซอันที่2ก็คือมันโลด
โอเคครับนะครับเพราะว่าอย่างที่พวกเราคุยกันว่าอ้าวที่จุดประทัดอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ลงใน YouTube เพราะเราไปทำบุญกัน
ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะคนที่ติดตามทางนี้ก็จะไม่รู้ว่า
ค่ะ
อาจารย์มีเลขอะไรตรงนั้นแต่ถ้าตาม Facebook เราด้วย
ค่ะค่ะ แล้วก็บางทีบางงวดอาจารย์อาจจะให้เลขเด็ดลงไปก็ไปเปิดดูเอาเนาะ
ครับนะครับเพราะว่ามันมีช่องทางที่ตามอาจารย์ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่โชคของแต่ละคนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
นะครับเพราะว่าพวกนี้ มันบอกกันไม่ได้จริงๆอาศัยดวงและโชคชะตาจริงๆนะครับอย่างงวดที่ประทัดหมื่น
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนไปบวก
เพราะว่าเป็นเลขเทวดา
มัน982
เขาก็ไปบวก 1 ก็เป็น 983
แฟนคลับก็ไป ครับแล้วที่ไปส่งเราที่เกาะสีชังแกก็ตัด98สงสัยไปหาซื้อ82ไม่มีมั้ง
อ่า เออก็เลยซื้อ 98
ไปเจอ 98 เพราะว่าวันที่แล้วเลข9 ก็เหลือเยอะนะครับแล้วเขาก็เลยถูก2คู่
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็ต้องดีใจด้วย
ก็ถือว่า ดีใจกับเขาด้วยดีใจด้วยทุกคน
เนาะ ไม่หรอกเขามาส่งเทวดานางฟ้าก็เลยถูก <laughs>
ครับ ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เที่ยวหน้าต้องมาส่งต่อนะถ้าจะไปไหน
ตรงต่อนะแล้วเดี๋ยวจะถูกต่อ
ครับแล้วเวลาอาจารย์จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยอาจารย์ก็จะมีบอกอยู่ในเฟซว่าเราจะไปตรงนี้
<laughs> จ้ะ
แฟนคลับโทรเลยนะขนาดเราวิ่งวิ่งอยู่แฟนอาจารย์อยู่ไหนยังไม่เห็นเลยก็บอกประมาณ
เออเออ อืม
11 โมงนะอย่างเที่ยวที่แล้วบอกประมาณ 11 โมงนะแล้วแกก็บอกว่ายังไม่เจอเลยหมอ
อืม
เอาเผื่ออีกครึ่งชั่วโมงแล้วกันยังไงก็เจอแล้วก็นัดเจอกันว่าตรงเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือแฟนคลับที่พิษณุโลกนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ส่งขนมมาให้กินตลอดเลยอร่อยมากค่ะ
แกส่งขนมมา จ้ะ นะครับได้รับอาจารย์ทุกท่านก็ได้รับนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยขอให้รวยๆเฮงๆต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากครับ แกมีคนเลี้ยง
เนาะ
เปล่าครับอาจารย์ผิดไปแล้ว โอเค
ค่ะเนาะก็
เพื่อน เลี้ยง
เงินเลี้ยง
โอเคครับ
นะก็ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากก็คือเรื่องของการกดไลค์นะคะซึ่งตอนนี้มันได้อยู่ประมาณ
ครับ ครับ
40,000 เกือบ 50,000 ละ
จ้ะ
นะเข้ามาได้ครึ่งทางละ
ครึ่งทาง ครึ่งทาง
ก็ยังเหลืออีกครึ่งทางก็หวังเป็นอย่างยิ่งจากแฟนคลับเรานะคะ
ภายในปีนี้เอาให้ได้
เอาให้ได้เลยลองดู
3 เดือนนี้
3 เดือนคงไม่ทันมา <laughs> นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์
ครับ ถ้ารักอาจารย์ต่ายรักอาจารย์
เนาะ เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจผลิตผลงานอะไรดีๆขึ้นมาแต่
ก๋วยเตี๋ยว จ้ะหรือทีมงาน
งวดนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือรอบใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยมันเป็น
วันพระ
วันพระนะคะแล้วไงอย่าเยอะก็แล้วกัน
วันพระ ที่ผ่านมาก็4พระแล้วนะ
4พระแล้วแต่ที่พระนี้พระสุดท้ายละ
โอเค พระสุดท้ายครับ
พระหน้าไม่ใช่พระไอ้ข้างหน้าไม่พระละ
เบิ้ลมีไหมอาจารย์
เนาะ
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ
แต่ก็กัน
กันไว้อย่าเยอะแล้วกันตามที่อาจารย์เตือน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยครับ
นะเพราะว่าอะไรมันก็เหนือกฎเกณฑ์หมด
ครับ
นะคะประมาณนั้น
จ้ะ แต่เลข57 58น่าตามนะ เพราะอาจารย์จะต้องซื้อแล้วล่ะ
ค่ะ จ้ะต้องรีบไปซื้อเดี๋ยวหมด
พรุ่งนี้ละเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ละโอเค
<laughs> จ้ะ โอเคค่ะกลัวหมด
กลัวหมด เพราะอาจารย์บอกว่า สวยในซอยอีกแล้ว
ถ้าสวยที่สุดในซอย
ซอยใครซอยมันนะครับ
ซอยไข่ซอยมัน <laughs> มีวงเล็บด้วย <laughs> ค่ะ
ของอาจารย์ซอย 54ของอาจารย์ซอยอะไร 77แล้วคุณล่ะครับซอยอะไร
อ๋อซอย 54 177
ซอยชุบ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 
<laughs> ซอยยิบเลย
ขำอีกแล้วคลิปนี้
โอเค โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
โอเคครับ จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วย
ครับขอให้มีความสุข
นะคะ อยากได้โล่ไม่ใช่อะไรเนาะแล้วก็กดระฆังที่มี2ขีดให้อาจารย์ด้วยนะคะ
จ้ะ ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้โชคดีรวยๆใครกดขอให้รวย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 เข้าไปใหญ่
จ้ะ ใครกดขอให้รวยใช่ไหม
รวยยิ่งใหญ่ถูกหวยงวดนี้ไปเลย
ขอให้ถูกหวยงวดนี้เลย ถูกลอตเตอรี่งวดนี้ด้วย
จ้ะนะก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
จ้ะ ครับ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์ครับขอให้มีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ